สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สะเทือนทั้งโซเชียล นุ้ยเชิญยิ้ม โพสต์คลิปถึงประยุทธ์ ทำอุ๊หฤทัยโผล่ ฮือฮาหนัก คอมเมนต์แสดงความเห็นสนั่น เมื่อตลกชื่อดัง นุ้ยเชิญยิ้ม ออกมาโพสต์คลิปผ่าน ไอ จี นุ้ย underscore เชิญยิ้ม หลังวงการตลกสูญเสียทั้งน้าค่อมชวนชื่น และโรเบิร์ตสายควันไปแล้ว โดยนุ้ยกล่าวในคลิปว่า ขณะนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาที เขาบอกว่าใครหลับเวลานี้ จนถึงช่วงเวลาตีสาม ความฝันของเราจะเป็นจริง ผมขอนอนก่อนนะครับ ผมอยากฝันว่าอยากให้ลุงตู่ไปแทนน้าค่อม อยากให้ลุงป้อมไปแทนพี่เบิร์ตครับ รีบนอนก่อนนะครับ ทั้งนี้คลิปดังกล่าวมีการแชร์ออกไปในโลกโซเชียล มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันเมื่อไปตรวจสอบในอินสตาแกรมของตลกชื่อดัง ปรากฏว่าไม่พบคลิปดังกล่าวแล้ว ล่าสุดอดีตนักร้องชื่อดัง อุ๊หฤทัย ม่วงบุญศรี ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่า สลิ่มทั้งหลายใจเย็นๆ อย่าไปด่านุ้ย คนกำลังโกรธ กำลังเศร้า เราต้องเข้าใจนายกคือนักการเมือง ต้องโดนติ โดนชม โดนด่า ทุกยุคทุกสมัย นายกมาแล้วก็ไป แต่เราคนไทยต้องสามัคคีกัน เอาล่ะ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ฟังทางนี้ ทำไมอุถึงบอกว่า อย่าไปด่านุ้ย เหตุผลคือ เราจะไปด่าคนที่เกลียดชังนายกทุกคนไม่ได้นายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าขึ้นมาเป็นนายกจะมีคนชอบ คนไม่ชอบเป็นเรื่องปกติ ขอยกตัวอย่าง ในอดีตยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อุจำได้ คนไทยจำนวนไม่น้อย ล้อว่าเป็นเตมีใบ้บ้าง เพราะนักข่าวถามอะไร ท่านไม่ค่อยตอบยุคพลเอกเปรมลำบากกว่าพลเอกประยุทธ์มาก แม้นักข่าวจะล้อว่าเตมีใบ้ แต่ไม่เคยมีใครออกมาปกป้อง เรียกพลเอกเปรมว่านายกลากตั้งบ้างก็มี สภาพเศรษฐกิจตกต่ำมาก เพราะไทยยังเป็นประเทศยากจน และชาติตะวันตกก็บอยคอตว่าเป็นประเทศที่มีผู้นำไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ฝรั่งพยายามกดหัวไทยไว้ ไม่ให้ค้าขายได้ง่าย ในประเทศผู้คนก็แตกเป็นสองฝ่ายฝ่ายอยากล้มเจ้าเพื่อเปลี่ยนประเทศไทยเป็นคอมมิวนิสต์ ในขณะนั้นพรรคคอมมิวนิสต์ในไทยไม่มีเฟซบุ๊กก็จริง แต่พวกเขามีปืน มีกองกำลัง มีกองทัพจากประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นคอมมิวนิสต์ให้การสนับสนุนประเทศคอมมิวนิสต์ที่มหาอำนาจอย่างจีน โซเวียตหรือสหภาพ ชาวบ้านตามชนบทเรียกตัวเองว่าสหาย ชานเมืองกรุงเทพก็มีพรรคคอมมิวนิสต์ ภาคใต้มีผู้ก่อการร้าย อีสานมีฐานทัพคอมมิวนิสต์ ภาคเหนือมีสงครามกับรัฐอิสระจากพม่าที่ค้ายาเสพติดนักศึกษาไม่ต้องพูดถึง ด่าเจ้าทุกวัน สหภาพแรงงานเรียกตัวเองว่า ชนชั้นกรรมาชีพ อเมริกาแม้จะแพ้สงครามไป แต่ก็พยายามมีอิทธิพลกับไทย เพื่อใช้ไทยเป็นฐานค้ำยันกับลัทธิคอมมิวนิสต์กันต่อ เราพอเห็นสภาพสถานการณ์ไหม คนเป็นผู้นำประเทศต้องเก่งมากๆ แต่นายกเปรมสามารถนำพาประเทศชาติผ่านจุดนั้นมาได้ต้องไม่ใช่การทำงานเพียงลำพัง เราคนไทยทุกคนในอดีตที่ร่วมกันต่อสู้ด้วยสติปัญญา รู้รักสามัคคี พยายามรวมคนในชาติ ไม่แตกแยก มีเสาหลักในดวงใจเดียวกัน คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมใจคนให้รู้ว่าคนไทยต้องรักกัน ต้องรู้จักให้อภัย ถ้าตอนนั้นคนไทยส่วนหนึ่งที่เห็นด้วยกับแนวทางของพลเอกเปรม ตั้งแง่รังเกียจ คนที่ไม่ชอบพลเอกเปรม ปัญหาจะไม่ยุติ หรือเกิดความแตกแยก แบ่งฝักแบ่งฝ่าย สังคมจะชุลมุน เราต้องให้คนที่เขาไม่เห็นด้วยกับผู้นำ ได้รู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปคนพวกนั้นได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยรอด และเดินไปถูกทางแล้ว แม้มีคนไม่เห็นด้วย การเป็นผู้นำต้องมีคนรัก มีคนชัง เป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตย มีการแบ่งเป็นสองฝ่าย นี่คือสิ่งที่ดีและไม่ดี ดีคือได้ถ่วงดุลอำนาจ คอยเบรก คอยบ่น คอยด่าบ้าง แต่ไม่ได้ทำลายชาติ ล้มสถาบัน ไม่ดีคือคนแตกแยกได้ง่าย รวมศูนย์ได้ยาก ต้องเหมาะกับพลเมืองที่เคยผ่านสงครามหนักๆมาแล้ว มีความรับผิดชอบมาก เขาจะเข้าใจ ในอดีตศิลปินดารานักร้อง เพลงเพื่อชีวิต ก็แซวเสียดสีผู้นำ แต่งเพลงประชดประชันสังคมมีบ้าง เรายังผ่านมาได้ ไทยเราปัจจุบันเราต้องปล่อยผ่านบ้าง การที่นุ้ยออกมาด่าพลเอกประยุทธ์ ตำหนิ ด่าเสียเทเสีย เพราะพลเอกประยุทธ์เป็นนายก ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายก คนอื่นเขาก็ด่าคนนั้น เพราะเป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบ แก้ปัญหาของบ้านเมืองสูงสุด ถ้าเราเกลียดชังทุกคนที่ด่าลุงตู่ เราจะไปรอดหรือ มีแต่เสีย เสียมวลชน เสียใจกับบรรยากาศที่ประเทศแตกแยก เรามาเล่นยานแม่ของพวกขายชาติดีกว่า มีประโยชน์กว่า คุณนุ้ยอยู่ในอารมณ์สูญเสีย คนกำลังเสียใจ โดยส่วนตัว อุเชื่อว่าเขาเป็นคนดีที่รักชาติ แต่เขาอาจไม่ชอบลุง ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ